สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ ในถาดวันนี้นะ เรานำเสนออาหารไทยในต่างแดน นั่นก็คือเมนูข้าวคลุกกะปินั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะเราแวะมาหาเพื่อนสาวนะคะ แล้วก็มีน้องอีกคนนึงเนาะแวะมาด้วยนะวันนี้ เพื่อนสาวเราทำข้าวคลุกกะปิให้ทานด้วยนะ อย่างแน่นอนเนาะเขาจะมีเครื่องครบมากๆ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนนะ ที่เรามาเจอกันแต่ละครั้งนะ ก็ขอบคุณผู้จัดเตรียมอาหารเนาะเพื่อนของเราอย่างที่บอกเขาทำได้ทุกเมนูนะ อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิที่เรียกว่ามีเครื่องเคียงครบมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ก็จะมีเอ่อถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็พริกสดในสวนของเขานะ เมื่อปีที่แล้วเขาก็ยังเหลืออยู่นะ แล้วก็มีกุนเชียง หมูหวาน หมูสามชั้น หมูหวานเนาะ เขาจะทำเองทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ หอม หอมแดงด้วยนะ ซึ่งเครื่องไม่ครบเขาก็ทำไม่ได้นะ แต่อยากจะบอกว่า กลิ่นลอยไปถึงเพื่อนบ้านไปถึงมุมนู้น อันนี้เขาทำไว้ตั้งแต่ช่วงเช้า แล้ววันนี้เราก็แวะมาหาเพื่อนช่วงเที่ยงนะคะ ก็มาทานอาหารร่วมกัน อันนี้เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดในการที่เรามาอยู่ในต่างแดนและควรที่จะมีเพื่อนเอาไว้นะคะ ซึ่งเราจะไปอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายก็จะไม่ปลอดภัยเนาะ อย่างที่มีข่าวล่าสุด ที่คบกันเร็วแล้วก็ผู้ชายบอกว่าจะพามาแต่งงานเนาะ ที่สวิตนะ ทีนี้พอมาปุ๊บก็เรียกว่าทางบ้านติดต่อยังไม่ได้นะ อันนี้คือเรียกว่าคบกันเร็วเกินไปก็จะไม่ปลอดภัยเนาะ มันก็จะต้องมีปัจจัยในการที่เราคบเร็ว แต่งเร็วมีปัจจัยอะไรบ้างเนาะ โอ้ยอย่าพูดไปมุมนู้น เรามามุมตรงนี้ดีกว่า อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนในประเทศเยอรมันเนาะ เราก็จะมีกิจกรรม อาหารไทยในต่างแดน แล้วก็มีการปลูกผักสวนครัวด้วยนะ กินมุมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปดูผั ว่าเพื่อนของเราปลูกอะไรบ้าง โอ้ยอยากจะบอกว่าเขา ไม่ได้ทำอาหารเก่งอย่างเดียวนะ และนี่เพื่อนคนที่ทำลูกชิ้นขายด้วยนะ ซึ่งเขานี่เรียกว่าครบ เพียบพร้อมในการที่จะเป็นเมียฝรั่ง ต่างประเทศเนาะ อันนี้ เป็น เรียกว่า ครบเครื่อง เป็นเมียที่แสนดีเนาะ โอ้ย แล้วก็เป็นเพื่อนที่แสนดีด้วยเนาะ มาทีไรเราก็จะได้ กินอาหารอร่อยทุกครั้งเลยเนาะ เมนู ครั้งต่อไปเนาะก็มาลุ้นกันว่าเราจะ ได้ทานอาหารอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้ก็คือ นานๆทีจะ ได้ทานอาหารอร่อยแบบนี้เนาะ เรามาปุ๊บเราก็ เรียกว่าอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวจะ พาไปเดินดูผักเนาะ ตรงนี้ก็มาทานข้าวคลุกกะปิด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชมผักว่าเพื่อนเราปลูกอะไรบ้างเนาะ มาเพลินๆในช่วงของหน้าร้อน ใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ มาได้เลยนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้เขาก็ ซื้อมาครั้งเดียวแล้วเขาปลูกแบบ ห่างๆเนาะ ลูกเขาก็เลยจะ ใหญ่แล้วก็ดกด้วยนะ หวานอร่อยนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ แล้วก็ในสวนของเพื่อนสาวจะมีผัก ผักไทยหลายอย่างเลยนะ ก็จะมี ผักบุ้งที่เขากำลังแบบ หว่านเอาไว้เนี่ยมันก็ขึ้นมาด้วยเนาะ อันนี้มาสตรอเบอรี่นี่เพาะพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ดก ใบมิ้นท์นี่ก็เป็นใบมิ้นท์ของ ที่ไทยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ดกดกมากๆเลยเนาะ วันนี้มาส่องผักบ้านเพื่อนด้วยแล้วก็มา อันนี้เป็นมันม่วงนะคะเป็นมันม่วงเขาก็ซื้อมาจากร้านไทยใกล้ๆอันนี้ก็เป็นฟักทองอันนี้ก็เป็น แตงโมนะคะ เพื่อนเขาก็ซื้อมาปลูกนะที่สวนของเราก็ ไม่มีนะไม่มีแตงโมเนาะ อันนี้ก็โอ้ยสะออนค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเนาะ บ้านเพื่อนเขาจะมีปลูก ด้วยอะไรนะเอ่อ ใบมะกรูดด้วยอันนี้ก็เป็นผักแพ้ว เปรี้ยวๆเนาะเพื่อนบอกอันนี้นะ ผักแพ้วไว้กินกับ น่าจะกินกับลาบหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะอร่อยนะ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยวันนี้ก็พามา ทานอาหารที่บ้านเพื่อนแล้วก็มาส่องผัก ไทยในต่างแดนเนาะอันนี้ก็ต้นมะเขือเทศเขาก็เพาะขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ก็ขอขอบคุณที่แวะมาเที่ยว ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวสถานที่อื่นๆด้วยนะโอ้ย ลูกสตรอเบอรี่ใหญ่มากๆเราก็เก็บชิม ลูกหนึ่งนะก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ด้วยกันนะคะ ป้ามันขอลูกหนึ่งนะเก็บแล้ว โอ้โห คุณค่ะลูกใหญ่มากค่ะ ลูกนี้ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ อืม